สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผม ผมดุ๊กนะครับ ทีมงาน No Name วันนี้ เรามี รถสปอร์ตที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้มาให้ทุกๆคนได้ ชมกันนะครับ เราจะมารีวิวเจ้า Mini Cooper S โฉม อาร์ ห้าสิบสาม อาร์ ห้าสิบสาม เนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซิน supercharge ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับรถที่ หนักแค่ประมาณตัน สาม คันนี้เนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆ มาพร้อมชุดแต่ง John Cooper Works ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับ ล้อแม็ก สปอยเลอร์หลัง ครอบกระจก หรือแม้กระทั่งปลายท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกัน คันนี้นะฮะก็ จะมาพร้อมสัญลักษณ์ John Cooper Works นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้า นะครับผม ล้อแม็กขอบ สิบแปด John Cooper Works เหมือนกัน แล้วก็ได้เป็นคาลิเปอร์แต่งด้วยนะครับ แต่งทั้งคันเหมาะสำหรับ คนที่อยากได้รถมินิ แล้วไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรแล้ว ถ้าเรามาดูด้านข้างเราก็จะเห็นเนี่ยฮะครอบกระจกนะครับ ของมินิแท้ๆเลย คันนี้มาพร้อมหลังคา panoramic ด้วยนะครับ เป็นหลังคาแก้วซันรูฟเต็มบาน ถัดมานะครับ ดูในส่วนของด้านหลัง wing หลัง John Cooper Works Carbon Fiber นะครับ Badge John Cooper Works ปลายท่อก็ John Cooper Works นะฮะ ในส่วนของ ช่องเก็บของด้านหลัง คือมินิเป็นสปอร์ตที่ ก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ เพิ่มเติมอีกหลายอย่าง ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ย ถ้าไม่พับเบาะจะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร ถ้าพับไปแล้วเราได้สูงสุดถึง หกร้อย ลิตร อุปกรณ์ ยังครบ ทางทางที่เป็นรถปี ศูนย์หก นะนะครับ ในส่วนของ ด้านท้ายนะครับ นะครับ แบตก็จะอยู่ด้านหลังตามสไตล์ของมินิเพื่อสร้างความสมดุลในเรื่องของน้ำหนักในการขับขี่นะครับ ฝาท้ายเป็น manual ไม่ต้องแปลกใจนะครับ รถมินิเนี่ยเน้นความเป็น manual เบาะข้างในก็ปรับ manual นะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน สำหรับกุญแจเจ้ามินิคันนี้เป็นแบบนี้นะครับ มีให้ครบทั้งสองดอก นะครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทแล้วก็ ดูหน้าปัดกัน นะฮะ เสียงเครื่องยนต์ภายในห้องโดยสารยังเงียบหน้าจอทุกอย่างทำงานได้ สมบูรณ์ปกติไม่แสนสามห้า ไม่แท้ๆนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วย นะครับจากโรงงานพวงมาลัยจะมี Paddle Shift ให้ทำงานคู่กับ เกียร์ Steptronic แบบหก speed เกียร์ออโต้ที่สามารถปรับ manual ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยก็ได้ คันนี้พิเศษไปกว่านั้นครับผมเดี๋ยวขยับคันเกียร์ให้ดูก่อนนะฮะ ด้านล่างเห็นไหมครับเรา มีเกจวัดของ Defi ด้วยเจ้าของเดิมติดมานะครับก็จะวัดในส่วนของ อุณหภูมิห้องเครื่องหม้อน้ำนะครับแล้วก็ boost ของ supercharge ถูกใจขาซิ่งแน่นอนนะฮะ เบรกมือคันนี้ เป็นเบรก manual ตามสไตล์นะครับเบาะสองข้างปรับเป็นแบบ manual นะฮะด้านบนก็จะเป็นในส่วนของซันรูฟ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ นะฮะ ม่านจะเป็น manual ทั้งหน้าและหลังนะครับ นะฮะเปิด ได้ ครึ่งหนึ่งเต็มๆเลยเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่ม ความโล่งโปร่งสบาย นะครับเผื่อว่าไปขับไปเที่ยวเขาใหญ่ช่วงวันหยุดเนาะหรือว่า ภาคเหนือช่วงหน้าหนาว นะฮะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีทูโทนนะครับสีดำน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำที่จุดบุหรี่ปุ่มในส่วนของคอนโซลกลางก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็น กระจกไฟฟ้าไฟตัดหมอก ล็อกประตูนะครับ ตรงตรงตรงกลางนี้ก็จะเป็นควบคุมระบบแอร์ นะฮะนี่ก็จะเป็นที่วางแขนนะครับก็จะมีช่องเก็บของอยู่ด้านในคันนี้ก็เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ไปไหนมาไหนสองคนแล้วก็รับเพื่อนไปเที่ยวบ้างในบางทีเพราะว่าก็ยังมีเบาะหลังให้ถึงแม้ว่าจะเป็นสปอร์ตสามประตู นะครับ เดี๋ยวดุ๊กลองไปนั่งด้านหลังดูกันว่า ผู้ชายหุ่นหมีอย่างดุ๊กเนี่ย นั่งได้ไหมสำหรับการเข้าไปนั่งด้านหลังนะครับก็จะมีก้านปรับเบาะอยู่ตรงนี้นะฮะกดลงมานะครับเลื่อนมาได้ฮะ อึ๊บ ก็ผู้ชายตัวใหญ่ก็พอนั่งไปได้นะครับ อีกสองคน แต่เป็นระยะทางสั้นๆที่ไม่ยาวมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่ารถเป็นรถสปอร์ตเนาะคันเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ คันนี้เน้นการขับขี่ที่สนุกสนานเกาะถนน แล้วก็อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง supercharge หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แต่คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายๆนะครับ รถรุ่นนี้ถือว่าเป็น top line ของ Cooper S ในปี สองพันหก ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นถัดมา เดี๋ยวเราลองไปดูราคากันว่าที่รีวิวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ สภาพสวยๆ เครื่องแรงๆ ชุดแต่งรอบคัน ราคาเท่าไหร่สำหรับ Mini Cooper S รุ่นท็อป ชุดแต่งรอบคัน ปี สองพันหก คันนี้ไม่แค่แสนสามกว่าๆราคาขายไม่ถึง แปดแสน นะครับ แค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น วัยรุ่นชอบแรง หรือว่าวัยทำงานอยากได้รถสไตล์ปรูดปาร์ตหรือสาวๆ ที่อยากได้รถชิคๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ขับสนุกประหยัดน้ำมันที่สำคัญเลยครับ มินิเล็กๆแบบนี้ในเมืองหาที่จอดง่ายมากๆ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์ที่เราลงไว้ หรือ แอดไลน์ ไลน์แอดคลิกอาคาสนะครับ ยังไงฝากช่อง No Name กับผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ ฝาก Subscribe ด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ